แฮ่ๆทุกคนกูกลับมาอีกแล้ว <laughs> ถามว่ากลับมาจากอะไร กลับมาจากการที่เราจะมาแกล้งคนในเซิร์ฟไปปลื้มอีกแล้วนะครับผมถามว่าพี่เวฟครับพี่เวฟทำไมชอบมาแกล้งคนในเซิร์ฟพี่ปลื้มจังเลยครับกูโดนบังคับมาครับผมไม่ต้องมาพูดเลยหรอกปลื้มบอกพี่ผมให้200ไปแกล้งคนในเซิร์ฟผมให้หน่อยกูก็อดใจไม่ไหวกูเอาก็เอาวะ <laughs> คือแบบว่าช่วงนี้โลภฮะช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเงิน100 200เราก็ต้องหยิบเอาไว้ วันนี้นะครับผมเซิร์ฟของน้องเปิ้มของเราเนี่ยเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์รีเซิร์ฟเวอร์ใหม่เดี๋ยวเขาคือเขาเพิ่มเซิร์ฟเวอร์มาก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขารีจากอันเดิมมาใช่ไหมแล้วก็เขา reset ทุกอย่างนะครับแล้วก็คืน point ให้กับทุกคนเนี่ย บางส่วนแต่ว่าเซิร์ฟเดิมเขาไม่ได้คือเขาไม่ได้ยึดของอะไรคืนนะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาประเดิมเซิร์ฟให้กับน้องปลื้มกันซึ่งเราได้เอา OP กับมันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเราจะมาดูส่วนอันนี้คือเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะขอทับ GM1 แล้วก็เอาอาหารกันเราต้องกินแบบพรีเมียมเนื้อไก่ <laughs> เรียกกูแดกเนื้อไก่แบบพรีเมียมแล้วก็ตาม step เดิมครับผมเซิร์ฟของเสี่ยเปิ้มเขาก็จะใช้ skin ของกูเนี่ยมายืนตรงนี้เนื่องจากว่าลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้จ่ายอะไรก็ไม่ได้จ่ายเอากูมายืนได้ยังไง นั่นน่ะสิ วันนี้ถามว่าเราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาแจกของคนเว้ยโดยการที่พี่เว้นเนี่ยจะไปแกล้งคน ไปแกล้งบ้านคนอื่นแล้วเราจะมาแจก เขาเรียกว่ากุญแจ อะไรวะเนี่ยกุญแจ Zero Block เย้ชื่อยังไงอย่างเท่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ากุญแจนี้มีความสามารถพิเศษอะไรผมจะแจกคนละ5ดอกนะกับการที่ผมไปแกล้งทุกๆคน ไอผมให้สัก3ดอกปะ5ดอกเยอะไป อ่ะเดี๋ยวดูซิซึ่งในกล่องZero Block เนี่ยก็จะมีเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว กูสุ่มอันแรกได้เลยเนี่ย แอปเปิลสีลูกเอามาพ่อกู <laughs> เดี๋ยว ไอ้เพิ่มกูจะมาทำอะไรเนี่ยแอปเปิลสี่ลูกเนี่ยมึงให้กูมาทำอะไร อันนี้ว่าหนึ่งวันคือได้หนึ่งชิ้น ไม่คือแอปเปิลสี่ลูกไม่แล้วมันมีอย่างอื่นไหมกูขอลองอันนี้อะไรวะเนี่ยสินค้าอะไรสักอย่างไม่รู้แต่กูได้ แอปเปิลอีก4ลูกเป็น8แล้วฮะ กูว่ามันต้องมีอะไรที่มันดีๆเข้ามาในตัวเราบ้างแหละอ่ะเดี๋ยว เราก็ได้แอปเปิลอีก4ลูก พ่อมตาย <laughs> โอ้โหบล็อกอะไรมึงเนี่ย MC Zero โอ้โหทุกคนดูสิเขาโกงเราอ่ะเดี๋ยวกูดูดิเงินเถอะสักรอบอันนี้เถอะอันนี้คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะไอเทมนี้ได้จากการเติมเงินเท่านั้นนะครับโอ้ เดี๋ยวนะไอเทมนี้ได้จากการเติมเงินเท่านั้นนะครับแต่ทำไมมึงมีในกล่อง ได้จากการเติมเงินเท่านั้นแต่มันมีในกล่องสุ่มฟรี เอาอย่างนี้หลอกลวงผู้บริโภคปะเนี่ยเอากูฟ้องเซิร์ฟมึงได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยหลอกลวงกูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาสุ่มดีกว่าไอ้ทองนี่อ๋อทองคือเงิน แล้วก็มีเหรียญเติมด้วยใช่ไหม ได้ไงได้เท่าไหร่อ่ะ 3,000 easy ผมแจกไปเลยคนละ5ดอก คนที่ผมจะไปแกล้งเพราะว่าผมเป็นคนที่คนดีไงรู้สึกผิดกับการที่เราไปแกล้งคนอื่นไง แต่ว่าถามว่าทำไมผมต้องทำผมโดนเจ้าของเซิร์ฟบังคับผมไม่อยากจะทำหรอก ไป คนแรกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย What the fuck เขาทำอ๋อ ยืดเดี๋ยวกูขอ น้ำยามองกลางคืนอันนี้ไหมแล้วก็เอาถังนมมาด้วยทุกคน อ๋อคือเขาเน้นให้ ไอ้เจ้าแมงมุมเนี่ยเดินมาชนกับเขาเนี่ยแล้วก็เขาเหมือนจะ drop เยอะด้วย โอ้โห พระเจ้าเฮ้ยถ้ากูทุบอันนี้ทิ้งมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> กูว่ามันคงจะเกลียดกูอะแต่ผมไม่เชื่อว่ามันจะมาเจอสถานที่แบบนี้โดยที่มันไม่ใช้เอ็กเรย์เว้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงที่เราจะหาสถานที่ที่แบบมี spawner 3อันติดกันเจออะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูต้นตอเขาดูนะว่าเขามาตรงนี้ได้จริงหรือเปล่า ซึ่ง เส้นทางระยะมาเนี่ยของเขาอ๋อ เขาน่าจะมาจากการ นั่นแน่ อ๋อ ในการวิเคราะห์ของผมแล้วเนี่ยเขาน่าจะใช้เอ็กเรย์ครับผมแล้วก็ส่องลงมาแล้วเห็น spawner เยอะเพราะว่าเราดูจากการเห็นไหมดูจากการท่อส่งที่เขาลงมาครั้งแรกเนี่ยเขาลงมาโผล่บริเวณนี้เลยเว้ยแล้วเขาก็มาเจอเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นพวกประเภทที่สำรวจถ้ำก่อนเนี่ยถ้ำมันจะต้องมีท็อตสักเล็กน้อยเว้ยแต่อันเนี้ยท็อตไม่มี ย้ำทีว่าท็อตไม่มีเลยเว้ย ท็อตไม่มี แล้วเขาก็มายืนอยู่ตรงนี้แสดงว่าไอ้คนนี้เนี่ยน่าจะใช้เอ็กเรย์เป็นหลัก ใช่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้เอ็กเรย์เว้ย ชัวร์ โอ้มึงนี่ชั่วจริงๆเลยมึงเนี่ยมึงไอ้ชั่วคนอย่างมึงมันชั่วไง คนอย่างมึงมันชั่วไง มึงต้องเจอคนอย่างกู ไม่เชื่อหรอกมึงจะมาเจอ spawner อย่างเงี้ยหลายอันติดกันเป็นไปไม่ได้ กูจะปักไว้อย่างงี้นะ มันจะทำให้ monster ไม่เกิดนะฮะแล้วก็จะปะ โอ้โหมันมีหลายที่มันมีหลายที่กูลืมมีข้างบนด้วย ผมไม่เชื่อเว้ยเพราะว่าดูดิ คือถามว่าเอาพี่เวฟถ้าเกิดว่าเขาแบบมาเจอจริงๆหรอพี่ กูไม่เชื่อหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะกูเคยทำ <laughs> กูก็เคยทำกูก็เคยทำไม่เชื่อหรอกมึงเนี่ยมันหลอกลวง มึงเอาอย่างนี้ไปแล้วกันนะ ไปหาคนอื่นเถอะ โอ้โธ ก็อยากจะฝากไปถึงไอ้ปื้มนะมึงสังเกตไอ้เหี้ยนี่ดีๆนะเผื่อบางวันเนี่ยมันอาจจะเดินหาเพชรโดยที่แบบอ้าวกูว้ามาหาใครเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เราทับวีอยู่นะมันไม่มีใครมองเห็นเรานะฮะเฮ้ยใครอ่ะ ไม่บอกอะไรวะเนี่ยสายฟรีอ๋อเพศไม่บอกอันนี้คือสายฟรีใช่ไหม สายฟรีเราจะทำการที่เราจะมาทำการ ทำเพชรหล่นกัน1 เม็ด เราทำเพชรหล่นกัน1 เม็ด เพชรหล่นจากฟ้า เดี๋ยวนะเขาจะ เห็นป่าวะเพชรหล่น <laughs> เขาจะเห็นเพชรหล่นจากฟ้าปะ เฮ้ย เพชรมาได้ยังไง ไอ้งงใครทำเพชรหล่นตรงนี้ไอ้ เพชรหล่น <laughs> เขาจะงงบอกว่าเพชรหล่นมาจากไหนอยู่ๆเพชรก็หล่นมาจากฟ้า เอางง ไอ้เหี้ยเพชรหล่นมาจากฟ้าป่ะเพชรหล่นมาจากฟ้าไปแล้วคุณร้องหล่น เดี๋ยวมันต้องแบบทำเป็นบ่อแบบบ่อเพชรแบบเพชรเต็มพื้นที่อ่ะแบบว่ามีเพชรหล่นมาจากฟ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูหน้าเขาดิ ดูหน้า ไอ้งงเก็บเพชรแล้วเก็บไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเหมือนรู้ว่านรกมาเยือนไอ้เวรเอ้ย เฮ้ยกูต้องเข้าไปดูเขาฮะทุกคนเกมสาม เหมือนว่ารู้ว่านรกมาเยือนว่ะทุกคน เหมือนว่ารู้ว่านรกมาเยือนว่ะ เดี๋ยวกูต้องเกมหมดหนึ่งแล้วก็ใช้ทางแล้ววะ มันรู้อ่ะมันรู้ดีไอ้คนเนี้ย ไอ้บ้าเอ้ย เขากำลังพยายามออกเข้าไหวนะมันรู้ดีว่ะ โอ้อ่ะให้ไป5 อัน มันรู้ดีอ่ะทุกคนดูสิ ดูความรู้ดีเขาสิ อะโต อ่ะปล่อยสงสารผมไม่หรอกกูดูว่ามันน่ารักดีอ่ะ <laughs> ว่าเห็นเพชรหล่นมาจากฟ้าปุ๊บแม่งหาที่หลบกันเลยอันดับแรกนี่ไงกูเจอใครเนี่ย เป็นทอม เขียนว่าผีดิบด้วยข้างหลังเฮ้ย สองนี้น่าจะอยู่บ้านหลังเดียวกันมั้ยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี เอ้ยอุ้ย อุ้ยงง ทำไมบล็อกกูแตก อ๋อ ยังสะอุ้ยบ้านสวย บ้านสวยเวอร์เฮ้ยเขาจะกำลังทำบ้านให้มันดูออกมาสวยว่าเราควรช่วยเขาดีไหม เราควร ไม่เราควร ผมจะลองให้ตรงนี้มันหายไปนะ คือแบบว่าให้เขาวางแล้วให้มันหายไปมันจะต้องมีจุดโฟกัสที่มันหายไปเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะจุดที่มันเอ๊ะมันต้องมีจุดที่ทำให้บล็อกหายดิเราทำเซตศูนย์ เดี๋ยวมันต้องทำไงก่อนวะ WEA แล้วก็เซตศูนย์ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาวางบล็อกตัวนี้ผมจะให้มันโดนลบออกไปนะ เอากูบั๊กหรือเปล่าวะเกิดบั๊กอะไรขึ้น เกิด บั๊กอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ บั๊กอะไร เอางง ใหญ่แล้วมึงทีนี้ไม่ต้องไปบั๊กวะ อีนี่งง กูบั๊กเหรอ ทดก็หายทดก็หายบ้า เออกูจะ ไอ้ดูดิเอาออกเก็บเข้าไป ไอ้ น้องออกเก็บเข้าไปเลยว่ะ เฮ้ยน้องออกเก็บเข้าใหม่มะเนี่ยเดี๋ยวนะ ไอ้น้องออกเก็บเข้าใหม่มะเนี่ยเอาชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกูทำอะไรน้องเขามะเนี่ยไอ้เหี้ย เราจะใส่ของไว้ให้เขาแล้วกันนะ5 อัน <laughs> เออมันน่าจะงงอ่ะไอ้เหี้ยทำไมกูวางบล็อกไม่ได้วะเอออาจจะแบบเออเราปล่อยดิปล่อย ได้แล้วหายเมื่อกี้เป็นบั๊กเออมันคือบั๊กของเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ไม่เสถียร เออเซิร์ฟเวอร์มันไม่เสถียร มันก็เลยแบบอย่างนี้ไงเซิร์ฟเวอร์มันไม่ดีมันก็เลยแบบไอ้นี่ไง เราลองซิ หายไปทั้งซีก <laughs> คืนสงสารไปเปลี่ยนคนกูโดนเดี๋ยวกูโดนส้นตีน กูไปเดี๋ยว จุ๊บ โอ้ย โอ้มันบินอยู่บนฟ้า เฮ้ยโอ้โธเราต้องหาคนที่มันสร้างอยู่ทุกคนเอาผมจะสุ่มนะเฮ้ย เจอใครอะ เฮ้ยคนนี้อาจจะเป็นต้นตอของ X-ray ก็ได้ เออใครจะไปรู้ ไอคนนี้มันอาจจะเป็นแบบต้นตอของ X-ray ก็ได้ทุกคนเดี๋ยวนะ เราต้องทำยังไงดีวะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บล็อก เพชรนี่มัน F3H เปล่าวะ ใช่ปะโอเคบล็อกเพชร56อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ ใส่บล็อกเพชรไว้นะฮะทุกคนดูซิว่าน้องเขาจะมาไอ้นี่ไหม ทับ56น้องเขา จะหันกลับมาเจอหรือเปล่าคือถ้าเกิดว่าผมวางเป็นบล็อกเพชรเลยมันได้ป่าวะ เฮ้ยวางได้ เดี๋ยวต้องไปวาง ต้องวาง เดี๋ยวต้องทำตรงนี้ทำเป็นเป็นเพชรเป็นเพชรดูดิมันจะเจอป่ะ ผมอยากจะรู้ว่าน้องเขาจะหันมาเจอเพชรหรือเปล่าเจอสิเนี่ยเพชรเนี่ย ข้างหลังเพชร ข้างหลังเพื่อนเอา เพชรเพื่อนเพชรเพชรเนี่ยเพชรเพชรเนี่ยมึงเห็นไหม เข้าเมินเรา เขาเมินเราอ่ะไอ้บ้าเอ้ยจุ๊บอ่ะมามึงต้องเห็นแล้วเพชรตรงเนี้ย กูทำสองอันเลยอ่ะ ฮึบอ่ะ เพชรสองอัน ดูซิว่ามึงจะเจอแบบมึงใช้ของเหล็กอยู่นะเพื่อนอ่ะมึงจะเจอเพชรสองอันหรือเปล่าดูซิเขาจะเจอหรือเปล่านะทุกคน เขาจะเจอเพชรสองอันนี้หรือเปล่าเจอมึงอย่าขุดเข้าไปข้างในนะอ๋อมันมีเหล็กเยอะมันมีเหล็กเยอะอ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องเจอเพชรของเราแหละเราคือซันตาคลอสคนที่จะมาช่วยเซิร์ฟเวอร์นี้ให้มันดีขึ้นใช่เด็กทุกคนจะต้องแบบหลงรักเราไงเกือบพี่เวฟแจกของได้ดีมากเลยฮะ หันไปดูเพชรกูหน่อยไหม บ้านใครติดทะเลมั่งอ่ะ มึงอย่าเพิ่งมั่งมึงสนใจเพชรกูก่อน ฮัลโหลมีเพชรตรงนี้เพื่อน มีเพชรตรงนี้มึงดูหน่อยมันมีเพชรอยู่ตรงนี้นะมึงเห็นไหม เพชรตรงนี้โง่อุ้ย ขอโทษ เอ้ยนะ เพชรไปอีกแล้ว เฮ้ย เพชรมาได้ไง เฮ้ย เพชร มันคือเพชรชัดๆเฮ้ยพี่แก้วเราจะเปลี่ยนให้กลายเพชรกลายเป็นลาวาแล้วทุกคน เอาตายตายมึงตายตายมึงตายมันกลายเป็นเพชร เออมันกลายเป็นเพชรแล้ว เพื่อนมันกลายเป็นเพชรแล้ว มันคือเพชร เพชรเท่านั้นที่นายต้องการเรารู้ มันคือเพชร ไปเดี๋ยวเพชรดิ เดี๋ยวเพชร เอ เพชร มันกลายเป็นเพชรอีกแล้ว ไอ้ตายว่าตายกูว่าตายกูว่าตายเนี่ยตายเนี่ยเรียบร้อยตายจริงด้วยเย้ยไปฆ่าน้องเขาทำไมเนี่ยเดี๋ยว เอามันกลับมาเดี๋ยวมันด่ากูเดี๋ยว มันอาจจะด่ากูในใจก็ได้ แล้วเราก็จะทิ้งเจ้าจงออกไปเอา น้องเขามี item ในตัวยังวะเดี๋ยวเราต้องดู item ในตัวน้องเขานะฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวคนละคนไอเวฟมึงดูคนละคน MON อ่ะน้องเขาได้ไปยังอ่ะผมให้ฮะพี่ให้ฮะอันนะไม่โกรธกันนะได้เพชรด้วยนะเนี่ยมึงอ่ะ ไม่ต้องงงหาอะไรมึงงงเดี๋ยว มึงงงอะไรคนเนี้ยฮะมึง ชื่อจริงมันอะไรวะไอ้เหี้ยอ่ะมึงกูฆ่ามึงก็ได้ อ่ะไม่ต้องฆ่าหรอกสงสาร <laughs> เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปหา Top Money เว้ย Top Money มันดูได้ไหมTOPMONEY ไม่ได้หรอมันดู Top Money ยังไงอ่ะ คือผมอยากจะแก้ไอ้พวกที่แบบมันของโหดกว่านี้คือมันจะงงไว้ว่าเราทับคิวมันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น หลังเดิม กูสุ่มเจอมึงได้บ่อยมากเลยเนี่ย อ่ะสุ่มใหม่ อ่ะคนนี้ละกันผมโอ้อยู่ spawn ไม่ทำเหี้ยอะไรด้วยอ่ะไปหนึ่งนะเราต้องเปลี่ยนคนฮะเราจะไม่เอาคนเดิมอ่ะ ต้องอย่างนี้แหละอยู่ปะเนี่ยมึงอยู่ถือว่ามึงโชคดีนะเนี่ยเอ้าอยู่ด้วย เอาอยู่ด้วยว่ะ อยู่เอ้ยเดี๋ยวมันชื่ออะไรวะ KILGO ที่โจ ตาย ตาย ตายโดนทับคิวตายเราจะมาสังเกตตรงพิมพ์นะทุกคนว่าเขาจะพิมพ์อะไรเรามาหรือเปล่า เขาโดนทับคิวตายแล้วทุกคน อีเขาเงียบว่ะ เฮ้ยเราจะต้องสร้างจุดตายให้เขาดิ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะมันต้องมีนี่เว้ยมันต้องมีแบบว่า ซอมบี้ ถ้าซอมบี้โดนตัวเขาหรือว่ากัดเขาทีเดียวผมจะ <laughs> เดี๋ยว มึงพิมพ์เหี้ยอะไรเนี่ย VF กูอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> กูอ่านไม่ออกเดี๋ยวนะกูต้องกลับไปหาน้องเขานะ กลับมาแล้วเดี๋ยวเราต้องทับ V เอาออกก่อนชึบ เราต้องติดป้ายแล้วก็คุยกับเขา แล้วก็บอกว่าเฮ้ย เฮ้ย you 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 ใจเย็นๆกูจะบอกว่า อ่านไม่ออก นี่เห็นไหม เราจะบอก no no เฮียอะไรกว่าไม่ออก no no อะไร กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย สวัสดีเพื่อนเอาตาย เอาตายเอาลกเลยมึงทีนี้เอาตายเอามึงตายเอาน้ำช่วย น้ำนายคือผู้รอดชีวิตแล้วนะเพื่อน นายไม่ต้องมาโน่อะไรหรอกเรามาเพื่อช่วยนาย ให้ตายเร็วขึ้น ตายไปซะเพื่อน ตายไปซะเพื่อนลาก่อนแล้วขอให้นายโชคดี ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อนโอ้เซิร์ฟเวอร์คุณภาพ ลาก่อน โอ้โหลาก่อนอุ้ยหลบได้ว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ ชิดเค มึงทำได้ยังไงอ่ะ เค มึงทำได้ไงวะ โคตรเก่งดูดิ โอ้ อะข้ามอบสิ่งนี้ให้เจ้า เจ้าจงเอาไปแกล้งอ่ะใช่กูมาแกล้งกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจเจ้าของเซิร์ฟบอกกูมา <laughs> เจ้าของเซิร์ฟบอกมาอีกที กูไม่ได้อยากจะแกล้งพวกมึงหรอกแต่เจ้าของเซิร์ฟมันบังคับกูมาแค่นั้นเลย ป้าเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นเดี๋ยวฮะ มาผมจะสุ่มคนสุดท้ายนะ หวังว่าเราจะเจอน้องคนดี มึงอีกแล้วเหรอ โอ้ รอบนี้มี spawner ติดกันหลายอันเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มาค้นพบ spawner นี้หรือเปล่า หลังจากที่เราดูแล้วนะครับ spawner แบบนี้เนี่ยสังเกตเลยนะครับก็คือว่าเขาไม่มีการปัก torch ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการปัก torch ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเขามีช่องทางในการขุดตรงย้ำอีกทีว่าตรง ซึ่งเขาขุดมาจากตรงนี้แล้วเขาก็เดินมาตรงนี้แล้วเขาก็ขุดลงตรงไปซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงครับที่เขารู้ว่าตรงนี้เนี่ยมี spawner ของแมงมุมอยู่ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใครเป็นคนที่เอาท็อตมาปิดไว้แต่ให้รู้ว่าไอ้เฮียนี่ขี้โกง ไอ้อ๋อกูสามารถไปดูมุมมองคนอื่นด้วย อ๋อ ปล่อยเข้าไปฮะเพราะว่ามันมีคนเอาท็อตมาติดแล้วไง ถ้าเกิดว่าเราไปทุบเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันร้องเฮ้ยเฮียนี่อะไรวะ ว้าว ว้าว แปลงผักอันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่า อ่ะคนนี้ไม่อยู่รอดไป <laughs> รอดไปเฮ้ยนี่คนเดิมกูจำมึงได้ ฮันแน่ ท็อตหายไป ท็อตมึงหายไปไหน เดี๋ยวมันคนเดิมมะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่คนเดิม มันคนใหม่ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะเราจะมาลองดูนะทฤษฎีของเขา เห็นไหมมันคนใหม่ใช่ปะวะ มันคนใหม่ดิใช่ไหม คนใหม่หรือคนเดิมวะ มันคนใหม่ปะ เดี๋ยวนะไอชื่อนี่มึงมีเยอะมากเลย H จริงด้วย ชื่อนี้มันมีอยู่2ชื่อนะครับเพราะฉะนั้นผมเดาว่าคนนี้มันน่าจะเป็นคนคนเดียวกันเว้ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วมันมาปั๊มเงินเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรวย เดี๋ยวเรามาเดินเงินไอ้พวกขี้โกงนี่กันนะฮะ เงินเขาเนี่ยมีอยู่สังเกตว่าเงินของเขาเนี่ยเดี๋ยวให้แมงมุมตีก่อน อ่ะ เงินมันเพิ่มปะวะเงินมันไม่เอาเงินมันเพิ่มอ่ะเมื่อ monster ตีมันแล้ว monster ตายเงินมันจะเพิ่มตลอดเว้ยซึ่งตอนนี้มันปั๊มเงินมาได้ประมาณ150,000แล้วอีกรหัสหนึ่งอ่ะมันจะมีเงินเท่าไหร่แล้วเรามาดูกัน เงินอีกรหัสหนึ่งนะ มีอยู่30,000แล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะสังเกตอ่ะ30,000แล้วไอ้คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มันปั๊มไปเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง TP ไปดูอีกคนหนึ่งนะ TPO ไปดูคนนี้ อันนี้อีกคนหนึ่ง ไอ้คนนี้คือคนแรกที่เรามาปิดของมันใช่ไหมอันนี้คือคนแรกที่เรามาปิดของมันคือมันคือคนเดียวกัน คือคนเนี้ยมันคือคนเดียวกัน มันคือไอ้พวกขี้โกงเหมือนกัน อ๋อ มึงนี่มันชั่วได้ใจจริงๆเลย คนอย่างมึงเนี่ยนะมันต้องเจอคนอย่างกู อ่ะกูปักท็อตให้ เอาไป เอาท็อตไปเอาท็อตไป เอาท็อตไป เนี่ย อย่างแจ่มเลยแล้วก็อุปสรรคที่เราจะให้เขา ทำให้แบบมันดูยากที่สุดนะทุกคน แล้วเขาจะต้องไม่เอาตรงนี้ แล้วเขาจะต้องมานั่งแก้ทีหลังนะทุกคนหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะฟาร์มอยู่ตรงนี้ต่อนะฮะเขาจะต้องทุบสิ่งนี้ออกนะฮะผมจะให้เป็นรางวัลสำหรับเขาแล้วกันนะ ผมคิดว่ามัน49อ่ะมึงต้องทุบออกให้หมดอ่ะ <laughs> มึงต้องทุบออกให้หมดอ่ะมึงถึงจะได้อ่ะ ไม่งั้นมึงปั๊มต่อไม่ได้มึงต้องทุบออกให้หมดอ่ะมึงต้องทับไปมึงต้องทุบไปแท่งสองแท่งนี้ออกให้อ่ะนั่นแหละนี่แหละคือรางวัลของมึงไอ้ขี้โกง มึงนี่มันขี้โกงดูดิ โอ้ยขี้โกงโดยแท้ถ้าเกิดว่าไม่ใช้เอ็กเรย์เนี่ยโอกาสในการเจออย่างเงี้ยค่อนข้างที่ยากนะฮะแล้วก็เขายังไม่ได้สำรวจเหมืองเลยมึงเจอได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงโคตรดวงดีอ่ะ อะโถ ไหนไปอ่านกฎดิอ่านกฎดิเดี๋ยวนะคำเตือนควรอ่านแอดมินไม่รับ สั่งทำของเหรอ อ๋อเซิร์ฟเวอร์ไม่อนุญาตให้ขายของเป็นทูถ้าแจ้งคนแจ้ง จะได้รับของรางวัลอ๋อ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อห้ามมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์เด็ดขาดอ๋อแล้วมันมีกฎข้ออื่นไหมคือแบบห้ามเอ็กเรย์อะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลมีป่ะ ไม่มีเหรอ อ๋อ ไม่มีกฎเขียนไว้หรือว่ามันอยู่ในนี้วะ กฎของเซิร์ฟเวอร์ กฎของเซิร์ฟเวอร์อ๋อไม่มีด้วย อ๋อกฎไม่มี <laughs> มึงไม่มีกฎจริงป่ะเนี่ยอ๋อนี่ไงกฎเซิร์ฟเวอร์อ๋อกูเจอแล้ว ห้ามขอยศโอเคห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ห้ามใช้ตัวเกมโปหรือ mod โกงไอคนนั้นมึงใช้ mod โกง ทุกคนมันใช้ mod โกงยังไงก็ mod โกงมันไม่มีทางหรอกมันไปเจอได้ถูกไหมโอ้โห เรื่องนี้ต้องถึงนายกปื้ม <laughs> กูจะไปบอกไอ้ปื้ม โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมใครอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้หรือว่าอยากจะเข้ามาโกงก็สามารถเข้ามาโกงได้ที่เซิร์ฟเวอร์ MC0 เลยนะครับผม .net ด้วยโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงขี้โกงโกงชิบหายกูต้องไปดูหน้ามึงมึงมันคนโกงอ่ะเดี๋ยวนะตัวเฮดใช่ไหม คนนี้แหละเนี่ยมึงเนี่ยมันต้องโดนมึงต้องโดนทั้งสองที่ คนอย่างมึงมันโกงคนอื่นเขาสร้างแบบหาเงินแทบตายมึงมาโกงโอ้โถ